สวัสดีครับผมหมูน้อยร้อยท่อ channel นะครับ วันนี้ก็นี่ครับเปิดบ่อใหม่ครับ บ่อใหม่กับ มาบุญรอดเหมือนเดิมครับ เจอเรียกตัวกลับมาครับ เทใกล้ๆครับ วันนี้อยู่ที่8คันครับ ขาดดำกรีนกับสิงห์ไฮเทคทีวีนะครับ บ่อไม่ค่อยเหนื่อยเลยครับสบาย ล้างรถมาใหม่ครับสงสัยจะเจอโคลนครับ ตาขวากระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ครับ ล้างทั้งคืนครับเมื่อคืน 3-4 ทุ่มครับเสร็จ มาดูเสียน้อยกันบ้าง วันนี้ก็มาตัวเดียวครับคนขับแมคโครอีกคันหนึ่ง ยังไม่มาครับ จะได้ลงแยก2ตัวตอนไหนไม่รู้ครับ รอชมก่อน เอ๊ะมาแล้วเสียเตยครับ ไปเอาอะไรปิดตูดแล้ว โอ้ย เนี่ยอันตรายมากครับนี่แหลมๆนี่ เดี๋ยวดูปิดตูดหน่อย นี่ครับ ช้างร้องเสียเตย เตยเยอะไหม นี่ครับใส่ปากเตครับ โอ้ โหแสบหูเลยครับ นี่ครับปิดตูดมาใหม่แล้ว ขาดแต่ก็โมดิฟายใส่ได้ครับ ไปแบบนิ่มๆนะดินก็สวยอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวไปดูก่อนมีโคลนหรือเปล่า มาเสียต่อ โอ้ไปใส่ระแนงมาด้วยครับ เตรียมเบรกเตรียมตัวเบรก โอ้แอร์เย็นครับ น้ำแอร์นี่ ไหลเป็นทางเลยครับ เดี๋ยวดูบ่อก่อน ปาดนี่ครับแน่นอนครับ โอ้แต่เป็นโคลนเฉพาะตรงนี้ครับ ข้างล่างลงไปตรงนู้นเป็นดินเหนียวขาวๆแล้ว เฮ้ย ทำไมบางฝุ่นมันงอๆข้างหนึ่งไง บางฝุ่นมันงอข้างหนึ่งครับ อ๋อโซ่มันงัดกันบ่
ต้องเปลี่ยนใหม่
เจาะหูไหมนะ เดี๋ยวก็ขาดอีก โอ้ ถลอกสีเลย เนี่ย
ผู้เสียหายหลาย
ถลอกสีถลอกฝาเครื่อง เดี๋ยวไปดูคันนี้หน่อยครับ
คนขับไปเยี่ยวครับ
หนีไปไหนนะ นี่หัวเกียร์เก่านอกครับ เป็นรูปดอกกุหลาบ คนขับหน้าตาก็นี่ครับกวนตีนกวนตีนหน่อยครับ
โอ้โห
มีของกินด้วย ปิดดีกว่า พี่บีบแต่ให้ฟังหน่อย กดแต่หน่อย กดแต่หน่อย สามชาหน่อยดิ
กดยังไงก่อนค่ะ
สามชาหน่อยสิ <laughs> เสียงแต่หรือเสียงสดเนี่ย โอ้เสียบหูมากครับ เสียงอะไรไม่รู้ครับ โอ้ นี่แกล้งดีครับเสียเตยนี่ ไปเลย วิ่งใกล้ๆครับวันนี้ หนีเข้าร่มก่อนครับไม่ไหวครับ <laughs> ยืนตากแดด หยุด จะแซงครับโอ้อะไรเนี่ย ไม่ให้แซง บังกล้องหมดเลยครับ โอ้ อยู่หน้ารถก็ร่มครับ ถ้าฝนตกนี่มายืนกินข้าวตรงนี้ได้เลยครับ ไม่เปียกแน่นอน มาดูกันต่อครับเจ้า PC 130 Mark 3ก็จอดอยู่บ้านนะครับวันนี้ไม่ได้ออกงาน มาคันเดียว แข็ง เดี๋ยวไม่แซง โอ้นิสัย สายร้อนครับ ไอ้เก่งสามชานะ โอ้ สนั่นจริงๆลั่นป่ายาง วันนี้ก็ลงงานประมาณเที่ยงครับ ไมโคร clearing นั่ง clearing บออยู่ครับ ทั้งหน้างานครับ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดมาให้ชมครับวันนี้ น่าจะได้ชมแน่นอนเลยครับ หน้างานเป็นสระครับสระ3ลูกแล้วทีนี้ก็ไมโครก็ ตีคูลงให้เสมอครับ ใครออกนอกเส้นทางเรียบร้อยแน่ครับเดี๋ยวพาไปชมครับ รถนี้ดินสวยครับถือว่าหน้าๆเลย โอ้ลื่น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 ครับ โอ้ โอเคครับไปขึ้นรถเราดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวกัน วันนี้เรามากับนี่ครับ ตัวขับ เด็กขับรถ เอามาฝึกงานครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ดินเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทกันครับว่าจะเป็นยังไง จะได้ลง หน้างานโหดยังครับ โอเคเคี่ยวผมแล้วครับ โอ้ ป๋าให้ผมไปก่อน ใจเย็นเด้อป๋าใจเย็น โอเคครับนี่เสียเต้ยกลับมาแล้ว ผมก็เต็มแล้ว สงสัยจะเทแถวนี้แหละครับไม่ไกลครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เทกัน โอ้อยากเจอหนืดๆครับแต่ไม่อยากเจอจมนะอยากเจอแบบหนืดๆพอได้ฟังเสียงท่อหน่อยครับ ไล่เขม่า น่าจะเทแถวหมู่บ้านนี้แหละครับไม่ได้ออกไปไหนครับ ตรงนี้ไหม เดี๋ยวถามเท่าแก่ก่อนครับ โอเคครับเราก็จะเทตรงนี้แหละ ออกมา ไม่ถึง100 เมตร นี่ครับที่เทของเรา ถ้าลื่นหน่อยนี่แปรดแปรดแน่นอนครับ นี่ โอ้ โอเคครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ กลับ อยู่ใกล้ๆครับสับเอาสับเอาครับ ใครไม่มาก็เสียใจด้วยครับวันนี้เดี๋ยว8คันเดี๋ยวจะหาเทใกล้ๆก่อนที่เหลือไกลๆก็ รออีก2คันครับดัมกรีนกับสิงห์ไฮเทค ถ้า10คันนี่เยอะแยะเยอะแยะเต็มบ่อเลยครับ โซ่ดึงบังฝุ่นรถเสียเต้ยมันเกาะกันครับ ดูไปดูมาเหมือนสาวกระโปรงยาวๆแล้วดึงสั้นๆนะครับ สาวกระโปรงเหียนครับ โอเคครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ